ดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ เกิดมาต้องเหนื่อยเลยนะครับ วันอังคารเนี่ยเกิดมาเหนื่อยเลย น่าสงสารมากๆครับ ภาระคนในบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ มีเรื่องภายในครอบครัวและคนรอบข้างที่ต้องแบกละเยอะชิบหายเลยทีเดียวจะบอกไว้ตรงๆนะเยอะโคตรแหละเหนื่อยใจมาก เหนื่อยกายเหนื่อยใจ บางครั้งทำดีก็ไม่ค่อยมีใครเห็นผลเลยนะ เป็นคนที่ขยันหาเงินเก่ง รักเพื่อนฝูงมาก แต่ต้องระวังมากๆเลยนะครับนะเก็บเงินยากมาก ไม่มีเรื่องอะไรหนักใจนะ ไม่เรื่องมากนะ คนวันเนี้ยไม่มีอะไรต้องหนักใจมากนะ ตามใจแต่คนรอบข้าง เข้าใจหัวอกคนอื่น โกรธใครจริงๆจังๆเนี่ยได้ยากมาก โกรธยากนะ แต่พอได้เกลียดขึ้นมาแล้วก็เฮ้อ ตัดขาดกันเลยทีเดียวนะ คนที่เกิดวันนี้ก็ถือว่าดีก็ดีสุดเลยนะ ค่อยเวลาจะพูดง่ายๆว่าตอนเฮียนะ <laughs> ขออภัยที่พูดคำนี้ในตำราเขาว่างั้นเอาแบบง่ายๆนะ เวลาตอนที่มันจะเฮียเนี่ย <laughs> มันก็เฮียเกินนะ พื้นฐานดวงเนี่ยของคนที่เกิดวันอังคารนะ ค่อนข้างที่จะไปข้องแวะกับคนที่ผิดกฎหมายสีเทาๆ มีโอกาสจะต้องคบซ้อนเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์เนี่ยชอบซ่อนแง่ซ่อนง่าม และที่สำคัญนะไอ้เรื่องยังว่าเนี่ยคนเกิดวันอังคารเนี่ยนะ มันก็จัดพอตัวนะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะ แซ่บกว่าผู้ชายอีกเนี่ยในตำราเขาว่างั้นนะเว้ย นะในตำราเขาว่างั้น เห็นแบบนี้นะเป็นคนที่จริงใจนะคนวันอังคารเนี่ย เพื่อนเยอะมิตรสหายมากเข้ากับคนอื่นได้ง่ายมีเพื่อนเนี่ยติดเพื่อนงอมแงมเลยบทจะมีผัว <laughs> กูก็ติดผัวซะงอมแงมเลยทีเดียว คือแบบว่าถ้ามีเพื่อนเนี่ยเพื่อนต้องห้ามเลยนะอย่าไปติดผัวมากมายเพื่อนต้องชวนนะ คนวันอังคารเนี่ยนะบอกว่าขี้เหงามากๆนอกจากขี้เหงาเนี่ยขี้เอาเลยนะ เอาเป็นคนที่ชอบติดเรื่องตลกคุยเรื่องตลกโดยตลอดขำเก่งใครสนิทก็คือแบบเมาท์มอยเยอะอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่จริงจังมากและค่อนข้างจะซีเรียส อะไรง่ายๆนะ คนที่เกิด วันอังคารเนี่ยภายนอกดูสดใสแต่เครียดเนี่ยในหัวเนี่ยเต็มไปหมดเลย สำหรับความรักของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะมีปัญหาบ่อยเหมือนกันเปลี่ยนคู่เป็นว่าเล่นแต่งงานเนี่ยบ่อยๆจดทะเบียนสมรสเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกนะในตำราเขาว่างั้นนะ ชีวิตคู่เนี่ยอาจจะพังง่าย อาจจะต้องแบบว่าด้วยเกิดจากตัวเอง ทำเอง ก็ไม่ถึงขั้นจะต้องอะไรมากนะครับต้องระมัดระวังนะเรื่องรักสามเศร้าของคนที่เกิดเนี่ยในวันอังคารเนี่ยส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับคนที่เกิดวันจันทร์มากนะเพราะอะไรรู้ไหมครับอังคารกับจันทร์เนี่ยมันไม่ค่อยตรงกอยกันเท่าไหร่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะ ที่สำคัญนะสำคัญจริงๆนะโดยเฉพาะคนเกิดวันอังคารเนี่ยถ้าได้นอนหลับนะ หลับได้ทุกที่ บทจะนอนเนี่ยก็คือแบบบทจะไม่นอนนะก็คือไม่นอนเลย เป็นคนที่หาวบ่อยมากชอบหาของเผ็ดของเปรี้ยวกินจัดมาเท่าไหร่กูก็แดกหมดแหละ ขอให้อร่อยอร่อยเป็นคนรักสวยรักงามเจ้าสำอางพอตัวแหละ แต่คนที่เกิดวันนี้มักชอบนะส่วนใหญ่นะมักชอบเสพติดไสยกรรม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมักชอบเสพติดในเรื่องแบบเนี้ยทำเรื่องศัลยกรรมฉีดหน้าทำโบท็อกอะไรเนี่ยส่วนใหญ่นะ อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผู้ชายที่เกิดวันนี้นะฮะชอบเป็นคนที่พูดง่ายๆว่าชอบเล่นดนตรีมาก ชอบรถคลั่งไคล้กันเลยทีเดียวอนาคตนี่ต้องแบกภาระคนอื่นหนี้สินพลุงพลังมีเงินมากมายก็ใช้ไปเรื่อยใช้จนหมดอ่ะ ใช้หมดเลย นะใช้จนไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้นะว่าไป นั่นแหละนี่คือคนที่เกิดวันอังคารนะครับ และที่สำคัญนะครับคนที่เกิดวันอังคารต้องระมัดระวังมากเรื่องสุขภาพ การกินนะฮะโอ้ต้องระมัดระวังอ้วนง่ายเนี่ยอาจารย์ก็อ้วนนะ ระบบเผาผลาญเนี่ยช้า <laughs> แดกอะไรต้องระมัดระวังด้วย ระวังเรื่องไขข้อกระดูกโรคประสาทสมองประสาทจะแดกอย่าเครียดบ่อยโมโหบ่อยนะครับนี่คือนิสัยของคนที่เกิดวันอังคารนะครับโดยประมาณที่จะเล่าให้ฟังถ้าอยากรู้ลึกนะฮะรู้จริงรู้มากกว่านี้นะครับกดติดตามแล้วก็อาจารย์ก็สามารถที่จะทำนายดวงแบบเรียลไทม์ได้นะครับสนใจก็ทักแชทสอบถามกันเข้ามาครับสาธุทุกคนนะครับ